นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาพูดดีเข้าตัวเนาะ บอกว่าจะไปเข้าไปหาพ่อหาแม่นะ แต่โดนกีดกัน โดนบักไหลกีดกัน นะครับ มันมีกล้อง มันมีนั่น มีนี่นะครับนะ คือการแก้ตัวครับ ถ้าคนเราอยากทำความดี อยากเข้าไปหาพ่อหาแม่ตัวเอง ไม่ต้องกลัวหรอกครับ จะไปกลัวอะไร ไม่มีใครกีดกันคุณหรอกนะ คุณจะไปสนใจทำไมกับบักไหล กับคนอื่นใช่ไหม กับคำพูดของคน มึงเคยแคร์ใครไหม มึงเคยสนใจใครไหมล่ะ ปกติมึงเคยสนใจ มึงเคยแคร์ใคร ไหนมึงบอกว่า นี่นะคะ เราผ่านเรื่องราวมาเยอะนะคะ มากมายก่ายกองค่ะ ไม่ว่าจากการด่าการว่าค่ะ เอา สิเข้าหาพ่อหาแม่ก็จะไปย้านในหยัง แม่นบ่ล่ะ ไหนบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านนั่นผ่านนี่มาเยอะ ผ่านการด่าการนั่นการนี่มาเยอะทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ใช่ไหมล่ะ เข้าไปหาไหมทีนี้ โอ้ อย่ามาพูดเลย อายปากนะครับเนาะ พูดให้เขาถุยน้ำลายใส่เฉยๆ นะครับ แกล้งออกมาพูด สิ่งที่ตัวเองไม่เข้าหาพ่อหาแม่ก็เป็นเพราะบักไหล บักไหลพันธนาการไว้ บักไหลขังคุกไว้ ไม่ให้เจอพ่อแม่ จะเอาของไปให้ก็ลำบาก กลัวบักไหลไปเล่นเป็นคอนเทนต์ กลัวบักไหลเอา ถ้าโทรหาแม่ก็กลัวบักไหลเอามาเปิดคลิป <laughs> โอ้ย นะครับนะ อะไรนี่ ผ่านฟ้าผ่านมาหน้าดำเลยบอก ฮะ โอ้ย ตายแล้ว ถ้าหยวกอย่าไปสักอย่าง อะไรกั้นไม่ได้ ว้ายครับ ถ้ามึงอยากไปสักอย่าง อะไรจะไปกั้นมึงได้ แต่มึงมาพูดให้ดี ให้มันสวยงามไง เข้าใจไหม ว่าสิ่งที่ไปไม่ได้ก็คือเป็นเพราะบักไหล บักไหลไม่ให้เข้าไปหาพ่อหาแม่ โอ้ ส้นตีนนะ มึงคิดได้ยังไงว่าบักไหลไม่ให้เข้าไปหานะ ทำท่าทำทางกลัวไอ้ไหล มึงไม่เคยกลัวมันหรอก แต่มึงพูดดีไงนะ พูดให้ FC ของมึงฟังว่า โอ้ย เข้าไปไม่ได้ เข้าไปแล้วกลัวบักไหลเอามาเป็นคอนเทนต์ อยากเข้าไปจะตาย อยากไปเข้าไปหาพ่อหาแม่ อยากไปกอดพ่อกอดแม่ เป็นส้นตีน <laughs> นะ พาคนอื่นมาด่าพ่อด่าแม่ ไม่กลัวเขาเสียใจบ้างหรือ มันสิกลัวอะไรครับพี่น้อง FC ยังไปตบมือใส่พร้อมตัว ขนาดบักหัวรุดวิทย์นะครับ ชี้หน้าด่า ชี้หน้าด่าแม่มัน มันยังดีใจ มันยังไม่พูดอะไรสักคำเลย อันนี้เหรอการรักพ่อรักแม่มึง เวลาที่มึงลำบาก เวลามึงเดือดร้อน พ่อแม่มึงนั่นแหละไปให้กำลังใจมึง ไม่เคยหนีออกจากมึง อันนี้แหละคนที่หลงตัวเอง คนที่หลงตัวเอง ลืมกำพืดตัวเอง ไม่เจริญหรอกครับ เห็นไหมล่ะ มีทรัพย์สินปุ๊บ เห็นไหมล่ะ ไปซื้อเขาก็ยึด เสียเงิน เป็นคดีความอีกนี่ นะ ใช่ไหมล่ะ อะไรนะ กลัวเสียตังค์ 10 บาท 20 บาทมากกว่า โอ้ย ซื้อคนอื่นให้คนอื่นกินก็ยังซื้ออยู่ ซื้อให้พ่อให้แม่ตัวเองกินซื้อไม่ได้ โอ้ย ตายแล้วนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ <coughs> เห็นไหมล่ะทีนี้ คิดว่าไอ้หนุ่มคูโบต้าจะไปไม่รอดด้วย ตอนนี้ก็ว่านะครับ แค่ยังไม่ได้เปิดตัวเฉยๆ นะ คิดว่ามันจะหวนกลับคืนไปหามึงเหรอ โอ้ย ฝันนะครับ คิดว่าตัวเองดังอีก ตัวเองดัง ตัวเองเด่น ตัวเองดีแล้ว ร่ำรวยแล้ว มีเงินมีทอง ทีนี้ทิ้งมัน เห็นไหมครับ ความเห็นแก่ตัว คิดว่ามันจะไม่มีทางไป คิดว่ามันจะตาย คิดว่ามันจะไปสำมะเลเทเมา ทีนี้ โอ้ เห็นไหมครับ ทำสร้างบาป สร้างกรรม สร้างเวร มันสร้างบาป สร้างกรรม สร้างเวร ทีนี้เห็นไหมล่ะ มันเป็นยังไงล่ะทีนี้ โอ้ ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี มันเป็นแบบนั้น เอา สร้างบาป สร้างกรรม สร้างเวรเข้าไปทีนี้นะครับ เอาดันๆ นะครับ 700 ไลค์นะ ไม่เจริญหรอกคนน่ะ หน้าตาไม่มีความสุขเลยนั่นนะ คนชนะอะไรไม่มีความสุขครับ ก็ตัวเองรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แบบนั้น รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้ว ไม่งั้นไม่ได้ไปเป็นพยงพยานให้กันหรอกนะครับ ตอนแรกนะ ก็เลยตามน้ำเลยทีนี้ อ้าว เจ้าสิยอมบ่ ถ้าบ่มีผู้ร้ายนี่ เจ้าเข้าคุกเด้อ เจ้ารับผิดชอบหมดเด้อ งบประมาณลงพื้นที่มาเด้อ เอาจั่งใดล่ะ เอาตามนั้นล่ะค่ะ เอาตามนั้นเลยค่ะ เมียนเมามันก็ได้ค่ะ นั่นไง ก็เลยสงสัยปั๊บเลยทีนี้ ไผบอกล่ะทีนี้ ใครเป็นคนพูดล่ะทีนี้ ที่จะให้ไอ้หนุ่มคูโบต้าเอาไปเฝ้ารากมะม่วง เอาตัวตุ่นไง ตัวตุ่นเป็นคนพูด ตัวตุ่นเป็นคนบอกไง เห็นไหมล่ะ นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ทำให้มันอกมั่นใจอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันไม่อันนั้นหรอกนะ ความจริงมันก็รู้อยู่แล้วว่าไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ รู้อยู่เต็มอก เห็นไหมครับ การเล่นละคร การสร้างภาพของมันนี่ โอ้ สุดยอดมากๆ เลยนะครับ การพูด การจา การนั่น การนี่ เห็นไหม นี่นะคะเพิ่งรู้ค่ะ ว่าเขาคิดกับเราแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราเพิ่งรู้เป็นวันแรกนี่แหละค่ะ ถ้าเขาไม่พูดออกมาเราก็ไม่รู้นะคะนะ นะ นี่นะคะเขาออกมารับสารภาพเองค่ะ สิ่งที่เขาโกรธเขาเกลียดเราก็คือเรื่องนี้ค่ะ เรื่องสัมมะพร้าวนี่ เขาคิดว่าเราเป็นต้นเหตุค่ะ ที่ทำให้ครอบครัวนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะทำให้เกิดเรื่องเกิดราวค่ะ นี่นะคะ มันเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาฆ่าตุ๊กตาของเราค่ะ เอาตุ๊กตาของเราไปค่ะ นะ มันแค้นเราค่ะ FC
เออมันเป็นแบบนั้นในทีนี้ เออเห็นไหมนะ พยายามเสี่ยงพยายามโยงทีนี้ก็เอาเรื่องเข้าไปอะไรอีก เรื่องเป็นหนี้ธกสธกสเรื่องนี้นั่นนี่นี่นี่หนี้ออมทรงออมสินเข้าไปอีกเห็นไหม นะครับ มันพยายามที่จะเอาเรื่องเอาราวที่จะเป็นเข้าองค์ประกอบ เข้าเป็นเรื่องเป็นราวให้ได้นะครับ ความคิดของมัน นะครับมันคือการวางแผนคือการที่จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงให้ศาลเข้าใจในนิทานนี้ ให้ศาลเห็นศาลอ่านให้ศาลเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ไง นะครับเห็นไหมล่ะ เราจะทำยังไงแก้ยังไงนี่นะครับ ผมบอกว่านี่ครับมันอยู่ที่สมองแล้วก็มือน้ำดีคนเขียนดีมีชัยไปก็ขึ้น นะครับ นะครับ ถ้าเราแก้ได้ตั้งแต่ ชั้นอุทธรณ์นะมันไม่เป็นแบบนี้หรอกครับพี่น้องดีถ้าฝีมือดีนะ ถ้าแก้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าแก้ได้มันไม่มีเพิ่มแบบนี้หรอกครับ ใช่ไหมพี่มนต์พิเศษสวัสดีครับ อ๋อสายตาพี่คาดบอกโอ้ย แบบไหนสวยพี่คาดสวยก็ยี่ใจบอกว่ายัง <laughs> นะถ้าไม่ขยี้ใจหนุ่มกูต้าคงไม่หลงรักหรอกนะ นะ คงไม่หลงของดำหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้นหรอกนะ <laughs> นะครับพี่น้อง FC นะ